อ๋อ กูก็เลยก็ เอ๊ะ กูไปเหยียบหัวแม่ตีนมันเมื่อไหร่ อ๋อ กูเคยด่ามันเมื่อประมาณห้าหกปีที่แล้ว เออ กูเคยด่ามัน กูก็แค่ด่า กูก็ กูก็ไม่ได้ด่าอะไรผิดเลยนะ ด่าเล็กๆน้อยๆเองก็ไม่ได้ด่าอะไรที่เกินจริงอะนะ ด่าเบาๆ เราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะไปเอาผัวชาวบ้านมาเป็นผัวตัวเองมันไม่ถูกต้องหรอก กูก็แค่ด่าแค่นี้อะ ด่าแค่นี้เอง กูไม่ได้ด่าอะไรรุนแรงเลยอะ นึกออกไหม คือ คือด่าเบาๆอะ เราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีหน้าที่ขึ้นสภาแล้วก็พูดแทนประชาชน ไม่ใช่ไปพูดแทนเมียชาวบ้านผัวชาวบ้าน การที่เราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วมึงไปเอาผัวชาวบ้านมาเป็นผัวตัว เอาผัวชาวบ้านไปกกอยู่ทุกๆคืน แล้วมึงก็ชื่นใจที่ผัวชาวบ้านมากกมึงเนี่ย มันไม่ถูกต้อง กูด่าแค่เนี้ย มีใครไม่เข้าใจไหมคะ มีใครไม่เข้าใจไหมคะ มีคนบอกว่าลงมาช่วยหน่อย ลงมาช่วยหน่อย เออดิฉันลงไปช่วยตอนนี้ไม่ได้หรอกค่ะ ทำไมล่ะคะ ดิฉัน ดิฉันกำลังมีสมาสติแล้วก็สมาธิ แล้วก็ แล้วก็นั่ง นั่ง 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 defend กับท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็คณะรัฐมนตรีผู้มีอำนาจสูงสุดของประเทศอยู่ที่นี่ค่ะ ดิฉัน ดิฉันไม่สามารถลงไปได้ค่ะ ดิฉันลงไป ดิฉันก็ถือไม้กวาดอยู่ด้ามนึง แล้วก็ถือนมอยู่กล่องนึง ดิฉันก็เอาไปแจกใครไม่ได้หรอกค่ะ โอเคนะคะ ดิฉันจะไปหาดใหญ่ ก็ต่อเมื่อพี่น้องชาวหาดใหญ่ซึ่งอยู่ในตลาดกิมหยงก็ดี พี่น้องประชาชนอยู่ในร้านทองร้อนนู่นร้านนี่ที่จะฟื้นอาชีพ ดิฉันจะไปช่วย พร้อมกับพี่ปองอัญชลี ดิฉันจะลงไปตอนที่ ดิฉันจะไปไลฟ์สดช่วย ทุกๆร้านทุกๆรวงไปไลฟ์สดช่วย ดิฉันจะไปไลฟ์สดช่วยขายของ ตอนที่น้ำทุกคนฟื้นอาชีพแล้ว ดิฉันจะไปตอนนั้นค่ะ ดิฉันไปตอนนี้ ดิฉันไม่มีความสามารถจะไปช่วยอะไรพวกท่านได้ละค่ะ ดิฉันเนี่ยกระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ดี ไม่สามารถที่จะแบกท่านออกจากน้ำได้หรอกค่ะ และตอนนี้ท่านมีนายกเทศมนตรี ท่านมีผู้ว่าสงขลา ท่านมีปภท่านมีอธิบดี ท่านมีนายกรัฐมนตรี มีรัฐมนตรี มีรองนายกรัฐมนตรีอ้าวไปยังไง ไปทางโน้นสิ เฮ้ย ไอ้ทหาร เฮ้ย ไปช่วยตรงโน้นสิ เฮ้ย ซิลทำไมอยู่ตรงไหนวะ ท่านมีทุกท่านอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคนที่เก่งกว่าดิฉันเนี่ย ก็คือพนักท่านนายกแล้วก็รองนายกแล้วก็อีกหลายๆคนอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว แล้วก็นายกรัฐมนตรีเนี่ยไปครั้งที่สี่ครั้งที่แปดแล้ว เพราะฉะนั้นดิฉันชื่อดร.มัลลิกา ดิฉันดิฉันไม่มีปัญญาหรอก ดิฉันช่วย ดิฉันช่วยไม่ได้หรอก เพราะว่าดิฉันไปดิฉันก็เป็นภาระเปล่าๆ ดิฉันนั่งอยู่ตรงนี้ ดิฉันช่วยพวกท่านได้มากกว่า ดิฉันนั่งด่าอยู่ตรงนี้ ฟาดอยู่ตรงนี้ นั่งแนะนำอยู่ตรงนี้ ปรากฏว่ารัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีส่วนใหญ่ก็รู้จักกันเนี่ยเขาก็เอาความคิดของดิฉันเนี่ยไปขยายต่อไปปฏิบัติการต่อ เท่านี้ดิฉันก็คิดว่าดิฉันช่วยได้มากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันไม่สามารถที่จะเป็นลักษณะเหมือนบุ๋มปนัดดาลงพื้นที่อะไรต่างๆอย่างนั้นได้หรอก ดิฉันดิฉันไม่มีกำลังขนาดนั้นนะคะค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนโปรดทราบนะคะ ดิฉันไม่สามารถที่จะไปแบกคนแก่ไปแห่คนเด็กได้หรอก ดิฉันทำไม่เป็นนะคะ ดิฉันไม่มีความสามารถในการ อย่าว่าแต่ผัดข้าวเลยดิฉันตำน้ำพริกยังไม่แดกไม่ได้เลยค่ะดิฉันจะไม่ไปนะคะโอเคค่ะแล้วว่าดิฉันเนี่ย support แนวหน้าออนไลน์พรุ่งนี้ก็จะไปแนวหน้าอีกดิฉันเอาของเอาอะไรต่างๆไปบริจาคผ่านแนวหน้าออนไลน์ของพี่ปองอัญชลีไพรีลักษณ์แล้วพี่ปองอัญชลีไพรีลักษณ์ที่แนวหน้าออนไลน์เนี่ยเขาส่งของลงภาคใต้ ประมาณครั้งละสี่คันรถสิบล้อสองสามคันรถพ่วงเนี่ยไปสี่รอบแล้วเขาส่งไปสี่รอบแล้วค่ะเขาส่งไปสี่รอบแล้วนะคะแนวหน้าออนไลน์เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเอ้ยเด็กอเมริกานั่งฟาดนั่งฟาดอยู่ตรงนี้ไม่เห็นทำหาอะไรเลยกูไม่ต้องทำหาอะไรค่ะกูบริจาคเงินอย่างเดียวแล้วก็กูก็บริจาคของอย่างเดียวกูก็บริจาคขายของถูกขายกาแฟถูกให้กับพี่ปองอัญชลีแล้วก็ให้เขาขนไปขนไปขนไปกูทำแค่นี้ค่ะโอเคนะคะคนเราเนี่ยนะคะไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งแบบนะคะแห่แหนแตนแต้สร้างภาพกวาดไม่กวาดและขอโทษนะคะพอดีดิฉันไม่ได้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่จะต้องไปมานั่งนะคะระดมบริจาคไม้กวาดอีควายไม้กวาดมึงก็ซื้อสี่เซิงเติงมึงจะไปลงบริจาคหาพ่อมึงเหรอ ค่ะ เราไม่กวาดหรืออะไรก็ตามแต่นะคะทางกองทัพนะคะซึ่งเป็นทหารช่างเขาพร้อมอยู่แล้วค่ะเพราะว่าทหารช่างของกองบัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยเขามีอุปกรณ์ครบครันนะคะเขามีประสบการณ์ทุกน้ำท่วมทุกภัยพิบัตินะคะแม่สายก็ได้กองทัพทหารกองทัพกองทัพทหารซึ่งเป็นทหารช่างนั่นแหละทหารช่างทหารบกทหารอากาศทหารต่างๆทหารซิลทหารเรือเขาก็ช่วยกันหลังน้ำท่วมเนี่ยนะคะมันเราก็จะเจอแต่ไอไอไอเนนเนอไอไอเนนหัวเกรียนซึ่งเป็นทหารทั้งนั้นแหละโอเคนะคะแล้วก็ทหารเนี่ยเขาเนี่ยมีความศักยศักยภาพและความสามารถมากกว่าพวกเรานะคะแต่ส่วนใครจะไปทำเราก็ไปทำใครจะใจดีก็ไปใจดีนะคะกูเห็นอินฟลูเอนเซอร์เจ้าของร้านแม่ค้าแม่ค้าแม่ขายกูเห็นไปอาจารย์มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วพี่น้องประชาชนมาแล้วกูเห็นไปเยี่ยวเยี่ยวแล้วก็ถ่ายคลิปสร้างสร้างคอนเทนต์อยู่ประมาณสักสามนาทีห้านาทีครึ่งชั่วโมงกูเห็นขึ้นขึ้นเครื่องบินหาดใหญ่กลับมาหมดแล้วตอนนี้ก็มานั่งขายของกันเต็มไปหมดกูเห็นไป <laughs> กูเห็นไปนั่งสร้างคอนเทนต์ประมาณวันหนึ่งครึ่งชั่วโมงสองสองชั่วโมงจากนั้นก็กลับกูเห็นขึ้นเครื่องบินกลับมาหมดแล้วโอเคนะคะตามนั้นแหละพอดีดร.มัลลิกาไม่ถนัดงานสร้างภาพกูก็งงว่าอุ้ยตายแล้วระดมของบริจาคมาแล้วค่ะพี่น้องประชาชนหมดกูเห็นคลิปเต็มไปหมดกูก็นึกว่าไปประมาณสักเจ็ดวันแปดวันอาทิตย์สองอาทิตย์เอาอีหาไปแค่สองชั่วโมงแล้วก็ขึ้นเครื่องบินหาดใหญ่กลับมากรุงเทพมหานครอ๋อไปทำอีเวนต์แค่นั้นเองโอ้ยเนาะพวกมึงสิ่งเหล่านี้กูเคยทำค่ะประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วกูเคยทำมาแล้วค่ะแล้วยังไงอ่ะมันก็แค่นั้นแหละค่ะกูเคยทำมาแล้วประเภทสร้างสร้างภาพแบบนั้นกูเคยทำมาแล้วค่ะคือกูบอกพวกมึงเลยว่ามันหน่อมแนมโอเคนะคะกูเคยทำกูไม่ใช่ไม่เคยทำกูเคยทำยี่สิบปีที่แล้วกูเคยทำอีประเภทสร้างภาพยกมือไหว้สวัสดีเจ้าสวัสดีค่ะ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 อ๋อแบบสวัสดีค่ะสวัสดีกูกูกูทำมาหมดแล้วยกมือไหว้ขนาดหมากูยังยกมืออ้าวห้องห้องสวัสดีเจ้าอ๋อกูไอ้ตกใจแม่งหมาว่ะเสาไฟฟ้ากูก็ยกมือไหว้มาแล้วค่ะกูทำมาหมดแล้วค่ะไอ้ที่พวกพวกมึงทำกูทำมาหมดแล้วไม่ใช่ว่ากูไม่เคยทำไอ้พวกสร้างภาพยกมือไหว้กระทั่งเสาไฟฟ้ากูทำมาหมดแล้วแหละโอเคนะคะกูทำมาหมดแล้วแหละมันไม่สำเร็จหรอกโอเคนะมันชั่วคู่ชั่วยาว กูขายของดีกว่า ขายของพอมีเงินเดี๋ยวกูก็ไปช่วยนู่นช่วยนี่แล้วเดี๋ยวดร.มัลลิกาถ้าจะไปอีกทีหนึ่งถ้าเกิดมีประชาชนชาวหาดใหญ่แม่ค้าชาวหาดใหญ่อยากให้ดร.มัลลิกาอยากให้แท็กพระรันยูอยากให้พี่ปองอัญชลีอยากให้พวกกูเนี่ยไปช่วยไลฟ์สดขายของเพื่อรับออเดอร์อะไรต่างๆเดี๋ยวกูจะไปฟรีมึงไม่ต้องจ้างกูด้วยเดี๋ยวกูไปช่วย ใคร request ดร.มัลลิกาให้ไปช่วยไลฟ์สดเดี๋ยวกูไปเองกูจ่ายตั๋วเครื่องบินเองไม่ต้องจ้างกูด้วยเดี๋ยวกูไปช่วย นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนจะต้องกวาดบ้านตัวเองก่อนนะคะแล้วก็เคลียร์ต่างๆอะไรต่างๆให้เสร็จเรียบร้อยอะไรต่างๆก่อนนะคะค่ะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะค่ะรุ่นดร.มัลลิกาเนี่ยมีตำแหน่งเดียวที่กูยังไม่ได้เป็นก็คือนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีแล้วก็มีอย่างเดียวที่กูยังไม่ได้เป็นคือแม่ของพวกมึงเข้าใจใช่ไหมคะอีช้อยอีสมอยอีสมอยหมาน อีหมานสมอยอีหมอยสมอยหมานเข้าใจใช่ไหมคะอ่ะอีพวกที่เกลียดเกลียดกูนักหนาเนี่ยฮะว่าไงอีสมานหมอยว่าไงสวัสดีสมานหมอยว่าไงเกลียดอะไรกูนักหนาอีสมานหมอย มีอีสมานหมอยหนึ่งแล้วก็มีอีเอ่อสีสมอยหนึ่งแล้วก็มีอีอะไรนะอีกสามตัวเนี่ยแม่งเกลียดดร.มัลลิกาแม่งเกลียดกูเข้าไส้อีห่ามึงมาเกลียดอะไรกูนักหนาแล้วเกลียดเสือกเข้ามาดูกูด้วยนะเข้ามาดูกูทุกวันเออมันมีอยู่สองสามคนแม่งตั้งแก๊งกันเกลียดกูเป็นพวกบูลลี่มาริกามันมีอีกสามชื่อมันชื่ออะไรนะกูจำชื่อไม่ได้ละมันมีอยู่สามคนเนี่ยชอบด่ากูจังเออเออมันชอบด่ากูจังอีมีนี่แต่กูจำชื่อดูกูจำได้ชื่อหนึ่งชื่ออีสมานหมอยเออชื่ออีสมานหมอยแล้วก็ชื่ออีหอยกระจี้ลี่แล้วก็ชื่ออีอะไรสักอย่างเนี่ยมันมีอยู่สามคนเนี่ยมันตั้งแก๊งกันเป็นแอนตี้มาริกาเออเออนะเอ้าอีกูพูดอะไรผิดวะเอาอีห่า กูพูดอะไรผิด อีอีอี TikTok ไอ TikTok มันจำกัดการดูมันบอกว่าอะไรปะกูพูดอะไรผิดวะ <laughs> กูก็กูพูดมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว กูพูดอะไรผิดมันบล็อกกูอะเมื่อกี้ TikTok มันบล็อกกูมันกูพูดอะไรผิดแต่ละชื่อใช่ไหมกูเอาชื่อก็เอาอีห่า TikTok ก็มันชื่อนั้นจริงๆมันชื่อสีมันชื่อสีสมอยมันชื่อสีสมอยแล้วก็สมานหมอยแล้วก็เออมันมันมีอยู่สองสามชื่ออะกูไม่ได้พูดอะไรผิดเลยมันเป็นชื่อบุคคลมันมันชื่ออีสมานหมอยจริงๆมันไม่ได้เรื่องคำหยาบอะไรเลยอีนั่นมันชื่อสมานหมอยเออ <laughs> โอเค จบไปนะคะทุกคนทุกอย่างเป็นการแสดงนะคะค่ะค่ะถ้าใครถือสากูจะฟ้องมีมีอีสีสมอยกับอี เอ่อสมานมอยแล้วก็มีอีกคนเนี่ยอีสามคนเนี่ยมันตั้งแก๊งกันเกลียดดร.มัลลิกาทั้งที่กูไม่เคยรู้จักมันเลย รักแม่ที่สุดในประเทศรองจากลุงตู่มึงอย่ามาคาดหวังกับกูอีนี่ฮะ มันมีอีแก๊งสามมอยเนี่ยมันเป็นมันเป็นสลิ่มแก๊งสามมอยชอบตามไปลาวีกูตามที่ต่างๆเวลากูจัดรายการเออมันชอบแบบบูลลี่ดร.มัลลิกากูก็ไม่รู้มันเป็นใครน่าจะเป็นพวกแก๊งอดีตสส สองสามคนที่ชอบเกลียดดร.มัลลิกาเออเออลูกน้องของอดีตสสสองสามคนผู้หญิงที่กูเคยด่ามันอะเอาอีห่า มึงเป็นเหี้ยอะไร กูด่ามึงก็ถูกแล้วหากูด่ามึงก็ถูกแล้วอีแก๊งสามสมอยก็เจ้านายมึงอ่ะมันพฤติกรรมไม่ดีกูก็เลยด่ามันแล้วกูด่ามันเสร็จมึงจะมาเป็นศัตรูกูคู่อาฆาตกูหาพ่อแล้วกูลืมกูด่าจนลืมแล้วกูด่าตั้งแต่หกเจ็ดปีที่แล้วแล้วมึงจะมาโกรธกูทำไม แล้วดร.มัลลิกาไปด่าอะไรมันกูก็ด่าแค่นั้นเองว่าผัวตัวเองก็มีไปละลิกละลีใส่ผัวชาวบ้านทำไมกูก็แค่ด่าแค่นี้ทำเป็นโกรธอีสีสมอยโกรธกูทำไมทำไมอีสีสมอยโกรธกูทำไม อีห่า อายุอานามก็ยังจะห้าสิบหกสิบอยู่แล้วเสือกไปเล่นลีใส่ผัวชาวบ้านอีสึงเติงกูก็เลยต้องด่าไงหาว่าไงอีสีสมอย กูก็ด่าไปแล้วมากดอะไรกูแหมอีห่าตั้ง ไอ โอ ลูกน้องมานั่งด่ากูทุกที่อีอีเหี้ยส้นตีน เออพอดีไปแกะดูว่า ไอ โอ คนที่คอยมาบูลลี่ดร.มัลลิกาเนี่ยมันเป็นแก๊งไหนมันเป็นใครปรากฏพอเห็นพอดีดร.มัลลิกาก็สน้อยที่ไหนเคยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ดิฉันก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางอีเรื่องเกี่ยวกับการเจาะอะไรต่างๆพวกนี้กูก็กว้างขวางพอสมควรกูก็เลยไปเห็นว่า เอ ไอ โอ สองสามคนนั้นเนี่ยอีสามจะงอยนั่นน่ะนะปรากฏว่าอ๋อเป็นลูก เป็นเป็นที่อยู่นู่นนี่นั่นเห็นบัตรประชาชนหมดเลยเอาเบอร์โทรศัพท์กูไต่จากเบอร์โทรศัพท์เลยปึ้งปังปึ้งปังอ๋อเป็นลูกน้องของอีแก๊งสมอยมันเป็นลูกน้องของอีแก๊งสมอยกูก็เลยรู้กูก็เลยงงว่าเอ๊ะกูไปเหยียบหัวไม่ตีนอีสมอยนี้ตอนไหนวะกูเลยคิดไปคิดมาอ๋อประมาณสักห้าหกปีที่แล้วกูเคยด่ามันด่าจนกระทั่งพวกมันเนี่ยไปรวมแก๊งกันแล้วก็พยายามจะ อีมาริกาอีด็อกเตอร์มาริกาเนี่ยเป็นคนปากหมาถึงแม้มันจะหน้าตาดีให้ไล่มันออกจากพรรคไปเลยเพราะว่ามันเนี่ยเป็นคนปากหมามันหน้าตาดีแต่มันปากหมามันปากมัน กูบอกเอ๊ะกูปากหมาอะไรวะคือมันกดดันให้กูลาออกจากตำแหน่งนั้นตำแหน่งลาออกจากตำแหน่งนั้นลาออกจากตำแหน่งนี้กูก็งงว่ากูแล้วกูไปเหยียบหัวแม่ตีนมึงตอนไหนอ๋อ กูก็เลยรู้ว่าอ๋อเป็นความผิดของกูเองแหละพอดีกูเคยไปด่ามันว่ารถผัวชาวบ้านมึงจะขึ้นทำหาอะไรนั่นมันเป็นรถของผัวชาวบ้านแล้วมึงจะนั่งเอาไปกับผัวชาวบ้านเพื่อไปงานศพงานสอยอะไรต่างๆเนี่ยมึงก็นั่งไปกับผัวมึงสิมึงจะไปนั่งรถผัวชาวบ้านหาพ่อมึงเหรอแล้วผัวชาวบ้านไม่ใช่ผัวมึงแล้วมึงจะไปนั่งรถผัวชาวบ้านไปนั่งตรงนั้นตรงนี้แล้วทำให้คนอื่นคิดว่าผัวชาวบ้านมาชอบมึงเนี่ยมันใช่ไหม กูกูด่ามันแค่นี้แหละมันโกรธเว้ยเฮ้ย กูด่ามันแค่นี้เองอ่ะเออมันโกรธเว้ยกูก็ด่ามันแค่นี้เองกูไม่ได้ด่าอะไรรุนแรงเลยมันโกรธกูข้ามปีข้ามชาติจนกูลืมแล้วว่ากูด่าอะไรใคร มันโกรธเว้ยอ๋อกูก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อไอ้พวกแก๊งสามสมอยอ่ะอ๋อมันตั้งแก๊งกันมาบูลลี่กูอ๋อกูรู้ละอ๋อกูก็เลยเข้าใจอ๋อ <laughs> ก็โกรธกูทำไมอ่ะโกรธกูทำไมกูพูดอะไรผิด <laughs> กูก็พูดเรื่องจริงทั้งนั้นแล้วกูพูดอะไรผิด <laughs> โกรธกูทำไมวะกูก็งงไอ้พวกสามแก๊งสามสมอย <laughs> โอ้มึงโกรธกูทำไมอ่ะอ้าวอีห่า กูไปนั่งจัดรายการกูไปนั่งจัดรายการอยู่ที่แนวหน้าแม่งก็เข้าไปหาคนไปนั่งคอมเมนต์คอมเมนต์บอกว่า แย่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 คอมเมนต์กูกูก็สงสัยว่าอีเมนต์พวกนี้เนี่ยมันดูแปลกๆกูก็เลยเจาะเจาะแม่งเลยอ๋อ มาจากจังหวัดนั้นมาจากจังหวัดนี้อ๋อกูเลยกูกูไต่จากเบอร์โทรศัพท์อ๋อ อีห่าไอ้เรื่องฉลาดเรื่องไอทีเนี่ยกูเนี่ยเป็นเจ้าแม่อยู่แล้ว ไอ้พวกกะโหลกกะลาลูกน้องมึงกะโหลกกะลาเนี่ยไม่ทันกูหรอกกูก็เลยไต่ไต่อ๋อลูกน้องอีนี่อ๋อ กูก็เลยก็เอ๊ะกูไปเหยียบหัวแม่ตีนมันเมื่อไหร่อ๋อกูเคยด่ามันเมื่อประมาณห้าหกปีที่แล้วเออกูเคยด่ามันกูก็แค่ด่ากูก็กูก็ไม่ได้ด่าอะไรผิดเลยนะด่าเล็กๆน้อยๆเองก็ไม่ได้ด่าอะไรที่เกินจริงอะนะด่าเบาๆเราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะไปเอาผัวชาวบ้านมาเป็นผัวตัวเองมันไม่ถูกต้องหรอกกูก็แค่ด่าแค่นี้อะ ด่าแค่นี้เองกูไม่ได้ด่าอะไรรุนแรงเลยอะ นึกออกไหมคือคือด่าเบาๆอะ เราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีหน้าที่ขึ้นสภาแล้วก็พูดแทนประชาชนไม่ใช่ไปพูดแทนเมียชาวบ้านผัวชาวบ้านการที่เราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วมึงไปเอาผัวชาวบ้านมาเป็นผัวตัวเอาผัวชาวบ้านไปกกอยู่ทุกๆคืนแล้วมึงก็ชื่นใจที่ผัวชาวบ้านมากกมึงเนี่ยมันไม่ถูกต้อง กูด่าแค่เนี้ยแม่งโกรธกูเว้ย แม่งโกรธกูชิบหายตายแม่งโกรธกูเอาอีห่าโกรธกูทำไมกูก็งงอันนี้ก็เรื่องตั้งนานแล้วประมาณตั้งห้าหกปีที่แล้วกูก็ลืมไปหมดแล้วเอาอีห่ากูก็ลืมไปแล้วอ่ะกูลืมไปแล้วว่ากูด่าใครไว้บ้างกูก็ลืม เออ นี่ถ้าเกิดกูไม่เจาะเจอ ไอ โอ ลูกน้องมันอ่ะกูก็จะไม่รู้เลยนะว่ามีคนตามบูลลี่กูห้าผ่านไปห้าหกปียังล้างแค้นกูอีกอ่ะเออกูก็งงพอดีกูเป็นทีมเมียหลวงอ่ะ <laughs> ดร.มัลลิกากูเป็นทีมเมียหลวง <laughs> เออโอเคนะจบไปอ่าตามนั้นแหละมึงอย่าไปถามหาเลยว่าใครเป็นใคร กูจะไม่ลื้อฟื้นกูจะไม่ลื้อฟื้นถ้าเกิดมึงไม่ใช้ ไอ โอ เนี่ยซึ่งเป็นลูกกะโล่มึงเนี่ยไปตั้ง account มาไล่บูลลี่ดร.มัลลิกามาตั้ง account เพื่อมาไล่นะคะด่าดร.มัลลิกาในรายการแนวหน้าในรายการนั้นรายการนี้กูจะไม่บูลลี่มึงแต่ถ้าเกิดมึงตั้งแก๊งมาแบบนี้เดี๋ยวกูแฉแม่งเดี๋ยวกูเปิดมาเรื่อยๆเดี๋ยวกูเปิดกูเปิดมาเรื่อยๆเดี๋ยวกูเปิดมาเรื่อยๆคอยดู มึงหยุด กูด่ามึงเมื่อห้าหกปีที่แล้วแล้วกูก็ลืมไปแล้วกูมึงตอนนี้มึงหยุดเออกูหยุดตั้งแต่ห้าหกปีที่แล้วกูไม่ด่าแล้วเออแต่ถ้าเกิดมึงเนี่ยตั้ง ไอ โอ มาโดยที่กูเนี่ยเจาะรู้ว่าเป็น ไอ โอ มึงเนี่ยถ้ามึงไม่หยุดเดี๋ยวกูขุดต่อเลยแล้วผัวชาวบ้านที่มึงเอาไปกกเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใหญ่แล้วด้วยนะเมื่อก่อนมันอาจจะเป็นคนเมื่ออ่อนมันเมื่อก่อนมันอาจจะใหญ่อาจจะโตแต่ตอนนี้ผัวชาวบ้านเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่ไม่มีอำนาจวาสนาอะไรเออเดินเข้าเซเว่นหมายังไม่เห่าเลยผัวผัวชาวบ้านที่มึงเอาไปกกอ่ะเข้าใจยังเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาลาวีดร.มัลลิกาอย่ามาลาวีดร.มัลลิกากูพูดแค่นี้กูจะไม่ลาวีอะไรมึงกูลืมทุกอย่างที่กูด่ามึงแล้วเพราะฉะนั้นมึงจงลืมลืมไปซะแล้วกรุณาอย่าให้อย่าอย่ามาละลานดร.มัลลิกาอย่ามาละลานดร.มัลลิกากูขอเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่เฉยๆของกูอย่ามาละลานกูเลยโอเคนะคะเพราะว่าผัวชาวบ้านที่มึงเอาไปกกเนี่ยปัจจุบันแม่งก็เป็นคนแก่ไม่รู้ว่าเยี่ยวเนี่ย <laughs> ยกออกมาแม่งเยี่ยวไม่รู้พ้นหัวแม่ตีนหรือเปล่าตอนเนี้ยมึงเข้าใจที่กูพูดไหม เวลาดร.มัลลิกาวิพากษ์วิจารณ์วิจัยอะเนาะคนที่ไม่ชอบอะนะคนที่ไม่ชอบกันเนี่ยไม่ต้องเข้ามาดูก็ได้นะคะบางคนก็ชอบไปนินทาดร.มัลลิกาลับหลังแล้วก็บางทีก็นินทาแรงมากไปนินทาที่แนวหน้ามั่งไปนินทาในกระดานแนวหน้ามั่งแล้วก็บอกว่าดร.มัลลิกามีใครดีมั่งสำหรับดร.มัลลิกากูเห็นด่าหมดเอ้ากูจะด่าหมดหรือด่าไม่หมดก็เรื่องของกูอีเจ๊แล้วมึงเสือกอะไรกับกูอะเอ้าอีนี่กูจะด่าหมดหรือด่าไม่หมดก็เรื่องของกูความรับผิดชอบกูเองมึงจะไม่ด่าก็มึงก็นั่งหลับตดหลับตดไปแล้วค่อยๆแก่แล้วค่อยๆตุยไปแต่กูจะด่ากูมีปัญหาอะไรกับกูไหม อ้าวอีเจนี่ ฮะอีสมานมอยอีสมานมอย อีกระจ้อยหลีอีสมานมอยอีสีสมอยมีปัญหาอะไรกับกูมากไหม มันจับเข่านั่งนินทาดร.มัลลิกาหาว่าดร.มัลลิกาเนี่ยอะไรก็ฟาดอะไรไม่เอาอีห่า แล้วมีปัญหาอะไรกับกูล่ะกูก็พูดไปตามเนื้อผ้าอะไรดีกูก็บอกว่าดีแต่มันไม่ดีกูก็บอกว่ามันไม่ดีกูไม่ได้บอกว่ามันชั่วเนี่ยก็มันไม่ดีอ่ะเออสมานมอยถ้าออกสระอ๋อยเนี่ยสมานอ๋อยถ้าออกสระอ๋อยเนี่ยเดี๋ยวมันจะบล็อกเพราะว่าเมื่อกี้มันอะเตือนไปแล้วรอบนึงกูแค่กูกูแค่เรียกชื่อกูแค่เรียกชื่ออีพวกสามเจนั้นที่มันนั่งนินทาดร.มัลลิกามันชื่ออีสมานมอยกูเรียกมันว่าอีสมานอ๋อย มันบล็อกเว้ยเฮ้ย อี เอ ไอ TikTok แม่งรู้ได้ไงวะมันบล็อกกูเว้ยเมื่อกี้มันบล็อกกูไปแล้วรอบนึงอะกูเรียกสมานอ๋อยอะกูก็เลยเปลี่ยนเป็นอีสมานมอยพอกูเรียกมันว่าอีสมานมอย เอ ไอ TikTok มันไม่เข้าใจมันไม่บล็อกเว้ย มันมีคนอยู่สามคนชอบจับเข่านินทาดร.มัลลิกาเป็นสลิ่มเก่าแล้วก็เห็นดร.มัลลิกานั่งอยู่ตรงไหนก็แม่งก็ไปนินทาดร.มัลลิกาไม่ชอบกูไม่เคยชอบกูเลยแล้วกูก็ไม่เคยไปเหยียบหัวไม่ตีนมันนะแล้วกูไม่รู้จักมันแล้วมันก็ไม่เคยรู้จักกูแล้วก็ชอบไปตั้งแก๊งนินทาดร.มัลลิกาเออนึกออกปะมันชื่ออีสมานมอยแล้วก็ชื่ออีสอยสมีแล้วก็มีชื่ออี มอยกะจี้ลี่แล้วก็มีอีอะไรอีกคนมีสามสี่คนเนี่ยระยะหลังเนี่ยตอนแรกมันมีสองคนตอนหลังมีสามแล้วก็เริ่มเป็นสี่ประมาณสักสามสี่คนนะจับกลุ่มกันชอบนินทาดร.มัลลิกาชอบเข้าไปเม้นเนี่ยจับกลุ่มกันเม้นดร.มัลลิกาว่าอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะมันชื่ออีสมีมอย <laughs> มันเออกูจำชื่อมันไม่ได้แล้วเห็นไหมกูก็ความจำไม่ค่อยดีกูก็จำชื่อมันไม่ได้กูมันชื่ออะไรว่าอีสามตัวนั้นมันชื่ออะไรนะเมื่อเช้าใครใครฟังดร.มัลลิกาตั้งแต่ต้นรายการมั่งกูจำชื่อไม่ได้แล้วมันชื่ออะไรนะสามคนนั้นมันชื่ออะไรนะที่ชอบแบบไปเม้นด่าดร.มัลลิกามันชื่ออะไรนะ ชื่อสีสมอยแล้วก็ชื่อสมานมอยแล้วก็ชื่อสมีมอย ชื่ออีสมอยหรอเออกูจำได้ละเออเออมันชื่ออีสมอยหรอตอนแรกกูเรียกมันว่าสมอย แล้ว เอ ไอ มันบล็อกเว้ยกูก็งงตอนแรกกูเรียกมันว่าอีสมอยหรอแล้วปรากฏว่า เอ ไอ มันบล็อกกูไม่รู้มันบล็อกคำไหนอ่ะมึงเข้าใจปะกูก็เลยเปลี่ยนชื่อมันใหม่เป็นมันชื่ออีอีสมอยรอเอ้ยไม่ใช่ มันชื่อสมอยหรอเออชื่อสมอยหรอคนนึงแล้วก็ชื่อสมานมอยคนนึงแล้วก็ชื่อสีสมอยคนนึงสามคนเออมันชอบจับกลุ่มนินทาดร.มัลลิกามันชื่ออีนะโอ้ยแม่งแล้วดูชื่อมันแต่ละคนแม้เบิกบานนะอีสมอยทั้งหลายนินทาดร.มัลลิกาเบิกบานมากแต่ละคนมันอะแล้วกูก็ไม่เข้าใจว่ามึงจะมีนินทากูทำไมในเมื่อกูก็ไม่รู้จักมึงมึงก็ไม่รู้จักกูแล้วกูกับมึงก็ไม่เคยเจอเจอกันหน้าเซเว่นแล้วกูก็ไม่เคยยืมตังค์มึงมึงก็ไม่เคยยืมตังค์กูแล้วกูกับมึงก็ไม่เคยที่จะต้องมาเจอกันในชาติปางนี้แล้วมึงจะนินทากูหาพ่อมึงเหรออีสมอยมีเออ มีคนบอกว่าไม่รู้ว่าพูดเรื่องอะไรนะแต่ได้ยินชื่อก็ขอหัวเราะไว้ก่อนเลย <laughs> มีอีกชื่อหนึ่งตกไปมีชื่ออีสมอยมีอีกคนหนึ่งเป็นแม่ค้าดีแล้วค่ะจะได้ข้อมูลกับประชาชนสะดวกกว่าเยอะเลยค่ะอ๋อคุณพี่ดิฉันเนี่ยนะคะพูดตรงๆนะคะบางคนบอกว่าบางคนอ่ะชอบมาบูลลี่ดิฉันบอกว่าแหม ก็นึกว่าแน่ที่แท้ก็เป็นสสสอบตกสอบตกบนหัวกระบาลพ่อมึงอะแหมก็นึกว่าแน่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกับเขาสักทีนึงคนอื่นเขาเป็นรัฐมนตรีกันหมดแล้วแหมรัฐมนตรีเงินเดือนแสนสองกูเนี่ยเงินเดือนมากกว่ารัฐมนตรีแปดเท่าอีควายสตวง แหม เห็นนายกรัฐมนตรีเขาอย่างนี้อิจฉาเขาอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีโอ้ยมึงประเทศนี้ประเทศไหนก็ตามแต่มีผู้นำประเทศเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงแค่คนเดียวมึงคิดว่าใครเขาจะนั่งฝันเป็นนายกรัฐมนตรีมีตำแหน่งที่แย่งกันคนทั้งประเทศหกสิบเจ็ดล้านคนแย่งตำแหน่งเดียวเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดมึงไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคมึงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีอีควายกูอ่านกฎหมายรัฐธรรมนูญรู้อ่านกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นอ่านกฎหมายเลือกตั้งเป็นด้วยถ้าเกิดกูอยากเป็นนายกรัฐมนตรีกูตั้งพรรคแล้วสิอีสึงตึ้ง กูก็ด่ามันอย่างเงี้ยแม่งชอบมาคิดแทนกูว่ากูอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่กูเป็นมาหมดแล้วอีสึงตึงกูเป็นมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มึงรู้ไหมกูประวัติกูมึงรู้กับมึงมึงไล่มึงฟังให้เดินมึงจับดูให้ดีนะมึงดูฟังนะมึงฟังดูประวัติกูนะประวัติกูมันค่อนข้างยาวนะมึงจะบอกมึงให้ขนาดวิกิพีเดียยังเขียนไม่หมดเลยอายุสิบหกกูเป็นนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยไปแข่งขันในฮิโรชิมาเกมที่ประเทศญี่ปุ่นอายุสิบเจ็ดกูแข่งขันเอเชียแชมเปี้ยนชิพประเทศมาเลเซียกูเป็นนักกีฬาทีมชาติตั้งแต่อายุสิบหกอีควายประเทศนี้เนี่ยตราชื่อกูมาตั้งแต่กูอายุสิบหกนายกรัฐมนตรีชื่อชวนหลีกภัยปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกกูเป็นนักกีฬาจักรยานทีมชาติอีควาย กูเนี่ย ได้โล่ได้เหรียญชื่อกูเนี่ยปักอยู่ในผืนแผ่นดินไทยนี้มาเนี่ยนะตั้งแต่กูอายุสิบหกอีสึงตึงตั้งแต่โคตรพ่อโคตรแม่มึงยังไม่เจอกันตามตลาดนัด เออต่อมาปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดกูเป็นนักข่าว นายกรัฐมนตรีชื่อบรรหารศิลปะอาชาปัจจุบันนายกรัฐมนตรีบรรหารแม่งตุยไปแล้วไม่รู้เป็นซากศพอยู่ตรงไหนแล้วปัจจุบันนั้นน่ะปีสามแปดกูเป็นนักข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลนายกชื่อบรรหารต่อมานายกชื่อพลเอกชวลิตกูก็เป็นนักข่าวเอาไม้ใส่ใต้คางนายกรัฐมนตรีกูนี่แหละเป็นตำนานแห่งการเอาไม้กระแทกคางนายกอ่ะเข้าใจเปล่า ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบกูเป็นนักข่าวไอทีวีที่ดังพอสมควรขณะเดียวกันปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเป็นปีแห่งการรณรงค์รัฐธรรมนูญธงเหลืองธงขาวน่ะจำได้ไหมตอนสมัยนู้นน่ะนั่นแหละจากนั้นดร.มัลลิกาก็เป็นพิธีกรโทรทัศน์พัดลมกูทำมึงไม่ต้องห่วงหรอกมูลนิธินู่นนี่นั่นต่างๆกูเนี่ยตั้งมูลนิธิมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดอีควายอีสึงตึงกูเนี่ยผ่าตัดต้อตาให้ประชาชนชาวจังหวัดพะเยาลำปางแพร่น่านกูผ่าตัดต้อตาโครงการไอทีวีต้านภัยหนาวมาเนี่ยไม่รู้กี่ร้อยตาแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องการทำความดีเนี่ยมึงไม่ต้องห่วงหรอกมึงนั่งสู้กูไม่ได้หรอก เค พี ไอ อ่ะมูลนิธิมัลลิกาเพื่อประชาชนตั้งมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบปัจจุบันก็ยังเป็นมูลนิธิมัลลิกาอยู่แต่กูจะทำอะไรไม่ทำอะไรก็เรื่องของกูก็แค่นั้นเองเข้าใจอย่าง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กูเป็นเลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมมึงไม่ต้องห่วงหรอกวัฒนธรรมค้ำจุนโลกใครจะไปเป็นรัฐมนตรีก็ตามแต่กูเป็นก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เผาบ้านเผาเมืองกูนี่แหละเป็นคนมอนิเตอร์ไอ้พวกขบวนการเผาบ้านเผาเมืองปีห้าสามมีการเผาน้ำมันล้านขวดกูมอนิเตอร์ทุกตัวกูก็เลยด่าได้ทุกตัวไงเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารตอนปีห้าสองก่อนที่กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารจะเปลี่ยนชื่อมาเป็นกระทรวง ดี อี เอส เนี่ยกูเนี่ยทำบอร์ดแบนแห่งชาติมาตั้งแต่ปีห้าสองแล้วอีสึงตึงอีง่าวประเทศนี้กูบริหารมาก่อน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตอนที่มีนายกรัฐมนตรีชื่ออีสึงตึงนั่นตอนนั้นมีม็อบไงอีควายกูก็เลยทำอะไรไม่ได้กูก็เลยไปเป็นไปทำธุรกิจ ไปบริหารตึกไปเป็น chairman หาบริหารห้างเป็นประธานบริหารห้างอยู่สองปี เงินเดือนล้านแปดมึงจำใส่กะโหลกมึงด้วยกูไม่ได้กระจอกหรอกเงินเดือนล้านแปดทำมาแล้วเป็น ซี อี โอ บริหารห้างสรรพสินค้าแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆสองปีจากนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปรากฏมีรัฐธรรมนูญใหม่กูก็ไปลงเลือกตั้งปีหกสองมีนายกชื่อประยุทธ์กูก็เลยไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นรัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีพาณิชย์อยู่สี่ปีปีหกห้ากูเป็นสสเพราะว่าบัญชีมันเลื่อนมาถึงก็เลยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขียนกฎหมายไปสามฉบับปีหกหกปรากฏมันมีการเลือกตั้งกูสอบตกโอเคแล้วกูก็กลับมานั่งอยู่ตรงนี้ปีหกเจ็ดหกแปดกูก็มาทำธุรกิจบริษัทมหาสุขเศรษฐีแล้วก็มาเป็นผู้บริหารบริษัทของสามีแล้วกูก็เนี่ยทำการค้าออนไลน์ปัจจุบันนี้จ่ายภาษีให้ประเทศชาติเดือนละห้าแสนแค่ภาษีกูยังจ่ายแค่ห้าเดือนเดือนละภาษีแวตกูจ่ายเดือนละห้าแสนมึงนึกดูก็แล้วกันว่ากูช่วยประเทศชาติมาขนาดไหนอีซึงตึง มึงซึ่งจ่ายภาษีเป็นซองมาม่าเนี่ยไม่ต้องมานั่งเอี้ยวกูดร.มัลลิกาหรอกนะไม่ต้องมาด่ากูด้วยกูเนี่ยจ่ายภาษีเนี่ยโอนทุกเดือนให้กับสรรพากรเดือนหนึ่งประมาณเกือบห้าแสน เพราะมันมีสามบริษัทไงบริษัทละแสนสองสองแสน สามแสนรวมแล้วห้าแสนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามึงมานั่งแซะดร.มัลลิกามึงดูหน้ากูก่อนดูหนังหน้ากูด้วยกูเนี่ยนะบังเอิญว่าใช้สกินแคร์ดร.มัลลิกาใช้ครีมพรีเมียมดร.มัลลิกาใช้ sleeping mask ดร.มัลลิกาใช้กันแดดดร.มัลลิกาใช้เซรั่มของดร.มัลลิกาก็เลยหน้าตาดีแต่จริงๆอายุห้าสิบสองปีแล้วค่ะอย่างไรก็ตามแต่ค่ะ sleeping mask ของดร.มัลลิกาคือตัวแม่เลยค่ะเพราะฉะนั้น sleeping mask นะคะค่ะตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นตัวใหม่มาแรงขายไป สามหมื่น กว่ากระปุกใช้เวลาแค่ประมาณเกือบสามเดือน สามหมื่น กว่ากระปุกแล้วกำลังจะทะลุ สี่หมื่น แล้วค่ะตัวนี้